เรามาดูเฉลยเรื่องของเซลล์กันซึ่งเป็น part ที่ง่ายที่สุดเราจำเป็นจะต้องได้แล้วมันเป็นพื้นฐานของทุกบทนะคะไม่ว่าสอวน. NETSAT A-level ทุกอย่างยังไงก็ตามเรื่องเซลล์เนี่ยเป็นพื้นฐานนะข้อแรกเนี่ยง่ายสุดโครงสร้างในข้อใดไม่ล้อมรอบด้วย lipid bilayer จำได้ไหม lipid bilayer คืออะไรนึกถึงอะไรทันที lipid bilayer เยื่อหุ้มเซลล์เป็นโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะก็คือบางทีเขาก็ตัดคำว่า phospho ออกอย่างเงี้ยให้เราเห็นแค่คำว่า lipid bilayer เรานึกออกไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงเต็มๆมันควรจะเป็น phospholipid bilayer เพราะมันมีหมู่ฟอสเฟตอยู่เนี่ยเวลาเราวาด ฟอสโฟลิพิดขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้อันนี้คือชั้นเดียวนะ อันนี้คือชั้นเดียวซึ่งไม่ได้เพราะส่วนหัวชอบน้ำส่วนหาง
ไม่ชอบ
เพราะฉะนั้นทำยังไงให้มัน happy ก็หันหัวออก หันหัวออกนอกเซลล์แบบนี้ก็จะเจอส่วนของ ECF เป็นของเหลวนอกเซลล์เนาะแล้วก็เจอกับของเหลวในเซลล์เป็น ICF happy เพราะว่านอกเซลล์เป็นน้ำในเซลล์ก็เป็นน้ำนะคะเพราะฉะนั้นหัวชอบน้ำจะไว้หัวชอบอะไรนะ
หัวชอบน้ำ
ไม่ใช่ <laughs> หัวชอบสระผม <laughs> หัวชอบอะไรนะ
หัวชอบสระผม
ใช่ผมไม่เป็นกีบหัวไม่เป็นกีบนะอย่างเงี้ย ผมผิวอ่ะแล้วก็เติมผมผิวไปนิดนึงไม่ได้ละเดี๋ยวเรียนจำผิดส่วนหัวชอบน้ำเพราะว่าเขาเป็นส่วนที่มันมีขั้วเนาะมันมีหมู่ฟอสเฟตอยู่ตรงหัวส่วนหางจะเป็นพวก fatty acid นะคะ อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ถามหาข้อที่ไม่มีเยื่อหุ้ม เพราะฉะนั้นเวลาอ่านเรื่องออร์แกเนลอ่ะต้องจำได้ด้วยว่าอันไหนไม่มีเยื่อหุ้มอันไหนมี1และอันไหนมี2ซึ่งไม่มีเยื่อหุ้มเนี่ย ให้เทคนิคการท่องไปแล้วหรือเปล่า เยื่อหุ้ม1ชั้น
อ๋อให้แล้ว
ให้แล้วใช่ไหมแต่ว่าข้อนี้มันไม่มีมันมีอันนึงที่ไม่ใช่ชื่อออร์แกเนลแต่มันไม่มีเยื่อหุ้ม ตอบข้ออะไร นิวเคลียสเยื่อหุ้ม2ชั้น นะคะแวคิโอ1ชั้นเราท่องว่าอีกอนแวโซเพอร์จำได้ไหมอีกอนแวโซเพอร์อย่าลืมเรื่องการท่องจำนวนชั้นด้วยเพราะบางทีก็เนี่ยข้อสอบสวนมีออกแต่บางทีข้อสอบเรียนก็ถามบ้างไม่ถามบ้างแต่ A-level ไม่ถามเลยนะคะไลโซโซมเยื่อหุ้มกี่ชั้น1ชั้นต่อไปนี้เวลาหนูทวนเรื่องเซลล์นะ ทวนไปปุ๊บเขียนใส่ให้มันนิดนึงว่า0หรือ1หรือ2สมมุติหนูทวนอยู่อย่างเงี้ย ไลโซโซมหนูก็เขียน1ข้างบนจะได้เป็นการทวนซ้ำเรื่อยๆเรื่องจำนวนชั้นนะคะนิวคลีโอลัส0ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ1นะ ต่อมาองค์ประกอบของเซลล์ใดพบเฉพาะในเซลล์พืชแต่ไม่พบในเซลล์สัตว์ ไลโบโซมห้ามตอบเพราะไลโบโซมต้องพบในทุกเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์อะไรไม่ใช่พืชกับสัตว์ก็ยังเจอเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นไลโบโซมตัดทิ้งเขาบอกว่าพบเฉพาะในพืช gap junction ล่ะ Gap junction เป็นของเซลล์สัตว์เป็นช่องที่เอาไว้ให้เซลล์สัตว์ติดต่อสื่อสารกันหนูเข้าใจไหมถ้าหนูเข้าไปในหมู่บ้านของพืชเนี่ย เขาจะมีประตูเรียกว่า plasmodesmata แต่ถ้าหนูเข้าไปในหมู่บ้านของสัตว์ มันจะเป็นประตูเรียกว่า gap junction ไม่เหมือนกันเข้าใจปะอันนี้ครูเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆ เซลล์พืชกับเซลล์พืชอยู่ด้วยกันติดต่อสื่อสารกันประตูของเซลล์พืชเรียก plasmodesmata แต่ถ้าของสัตว์เรียก gap junction ที่ไม่ง่ายเหมือนประตูคนละยี่ห้อถ้าพืชใช้อันนี้ถ้าสัตว์ใช้อันนี้ จำง่ายๆ plas ก็นึกถึงพืชก็ได้ นะคะ plas นึกถึงพืชก็ได้นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ4เลยเพราะ gap junction พบในสัตว์ข้อนี้เขาบอกว่าพบเฉพาะในพืช ถ้าปรับเป็นพบเฉพาะในสัตว์ก็ตอบข้อ2แต่นี่ข้อนี้ถามพืชเนาะ Endoplasmic reticulum คือ ER พบได้ทั้งพืชและสัตว์นะคะ ข้อ1เนี่ยทั้งพืชทั้งสัตว์ ข้อ2ข้อ3ก็ข้อ3ข้อ3พืชและสัตว์ข้อ2สัตว์อย่างเดียวนะคะ กิจกรรมในข้อใดเกี่ยวข้องกับ Golgi apparatus นะคะข้อนี้เอาเรื่องการลำเลียงสารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสอบสวนเนี่ยเราก็จะต้องมีความรู้ทั้งหมดเพราะ1ข้อมันถามหลายประเด็นนะคะ กิจกรรมในข้อใดเกี่ยวข้องกับ Golgi apparatus กระบวนการ endocytosis กระบวนการ endocytosis เป็นกระบวนการนำของที่อยู่ข้างนอกเข้าด้านใน นอกเข้าใน เป็น สมมุติว่ามีเพื่อนอยู่นอกบ้านเอาเพื่อนเข้ามาในบ้านเราเรียกว่า endocytosis เห็นไหมแต่การที่จะเอาเพื่อนเข้าบ้านเนี่ยของเซลล์นะต้องเอาใส่ถุงก่อน เพราะว่าเพื่อนตัวใหญ่ จำไว้นะจะเอาเพื่อนเข้าเซลล์นึกภาพตามนะเพื่อนตัวใหญ่เลยอยู่นอกบ้านเราคือเซลล์เพื่อนเราตัวใหญ่ใช่ไหม ประตูเราเล็กเกินเข้าไม่ได้ เอาถุงใส่ปุ๊บเอาเข้าเซลล์ได้เลยนะคะ endocytosis เป็นการนำสารจากข้างนอกเข้าด้านในโดยที่มีการสร้างเป็นถุง vesicle นะแล้วก็นำเข้าสู่ข้างในเซลล์ เกี่ยวข้องกับกอนจิไหม
เออ เกี่ยว เพราะ
เกี่ยวตรงไหนเอ่ย
ว่ากอนจิผลิต ถุง เอ้ยเอาอะไร
โอเค ที่หนูจำมาไม่ผิดแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการนำสารจากนอกเข้าในกอนจิเราไม่ได้อยู่ลอยอยู่ข้างนอกการสร้างถุงตรงนี้ใช้เยื่อหุ้มเซลล์ทำแต่เมื่อไหร่ก็ตามเอาสารจากข้างในออกข้างนอก เกี่ยวแล้วอันนี้เกี่ยวแล้ว เพราะว่ากอนจิอยู่ในเซลล์ไง ก็เลยจะเกี่ยวแต่นี่นอกเข้าในใช้เยื่อหุ้มเซลล์ทำเป็นถุงแล้วก็เอาเข้ามานะคะ โอเคเพราะฉะนั้นข้อ A ผิดเนาะ ต่อมา B การสร้างไลโซโซม ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไลโซโซมเนี่ยคือผลผลิตจากกอนจิเลยนะคะ ต่อมากระบวนการ transcription กระบวนการ transcription นะคะอันนี้จะได้เรียนในพันธุศาสตร์ข้อนี้ถามหลายเรื่องนะเป็นกระบวนการถอดรหัส กระบวนการถอดรหัสเนี่ยเป็นกระบวนการ มีรหัสแล้วไปถอดรหัสอยู่ที่ใคร
รหัสอยู่ที่
DNA รหัสอยู่ที่ DNA รหัสอยู่ที่ DNA ไปถอดจาก DNA มา ถอดกลายเป็นตัวเองไม่ได้หรอกค่ะมันต้องถอดเป็นอีกตัวหนึ่งคือ RNA พูดง่ายๆก็คือบอกว่า พี่คะพี่คะ ไม่ใช่สิผอ.คะผอ.คะขอวิธีการที่จะสั่งนักเรียนหน่อยค่ะนั่นแหละคือกระบวนการถอดรหัสนะคะก็คือถอดรหัสจาก DNA เนี่ยมาเป็น RNA นะคะแล้วถึงจะไปสั่งการเซลล์ต่อ เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เกี่ยว นะ transcription มันเกี่ยวกับ DNA เกี่ยวกับ RNA นะคะไม่เกี่ยวกับกอนจิการสังเคราะห์โปรตีนส่งออกนอกเซลล์ ถูกแบบตะโกนออกมานะข้อนี้คือตะโกนข้อถูกออกมาแล้ว ตอบข้อ 4โครงสร้างในข้อใดเกี่ยวกับข้องกับการย่อยแค่โผล่คำว่าย่อยมา แล้วไม่พอตอกย้ำด้วยคำว่าภายใน หน้าที่ของไลโซโซมแบบตะโกนมาก ข้อนี้ต้องมีไลโซโซมนะ
คอน คอน
มีไลโซโซม
ข้อหนึ่ง
มีข้อเดียวด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค ทำไมถึงเกี่ยวข้องกับกอนจิเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลย
เพราะว่าสังเคราะห์โปรตีน
สังเคราะห์อีออร์แกเนลไลโซโซมเนี่ยมาจากกอนจินะ เอนโดโซมก็คือเวลาที่มีสารเข้าหลุดเข้ามาข้างในเซลล์เนี่ย แล้วสร้างเป็นถุงใช่ไหม ถุงนั้นเรียกเอนโดโซม นะคะก็คือเวลาสมมุติมีอาหารหลุดเข้ามาปุ๊บแต่เป็นอาหารขนาดใหญ่นะอาหารขนาดใหญ่ แล้วต้องสร้างเป็นถุง แล้วหลุดเข้ามาในเซลล์ ถุงที่ใส่อาหารจากข้างนอกอ่ะเราเรียกเอนโดโซม ถุงที่ใส่อาหารที่มาจากข้างนอกอ่ะ เราเรียกว่าเอนโดโซม จากข้างนอกเข้ามาก็เป็นถุงที่ทำมาจากเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ที่จริงข้อนี้ตัด choice ได้แบบโคตรง่ายเลยเนาะแค่รู้เรื่องไลโดโซมอะไม่รู้จักเอนโดโซมยังได้เลย ขั้นตอนการเติมน้ำตาลเพื่อสังเคราะห์ไกลโคโปรตีนบนเยื่อหุ้มเซลล์เริ่มต้นและสิ้นสุดที่ออร์แกเนลใด มีคำว่าน้ำตาลมีคำว่าเติมน้ำตาลเติมน้ำตาลต้องใครเติม
จี
ต้องมีกอนจิเพราะฉะนั้นตอบข้อ นิวเคลียสตัดทิ้งไหม ตัดใช่ไหมนิวเคลียสไม่ได้ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนนะ สตาร์ทที่ใคร มีไรโบโซมไปกอนจิกับ ER ไปกอนจิเขาถามว่าจากเริ่มต้นนะ แล้วก็สิ้นสุด ที่จริงข้อนี้ถ้าหนูตอบไรโบโซมนะ มันจะตอบได้ มีคำตอบผิดปนอยู่ด้วยเพราะไรโบโซมอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นไรโบโซมที่ลอยไหม get ไหมมันอาจจะเป็นไรโบโซมที่ลอยอยู่ในเซลล์ก็ได้ไง เพราะถ้าไรโบโซมที่ลอยอยู่ในเซลล์คือไรโบโซมที่สังเคราะห์โปรตีนใช้ในเซลล์แต่ไกลโคโปรตีนมันไปอยู่ตรง เยื่อหุ้มเซลล์ เพราะฉะนั้นถ้าตอบให้ชัดต้องตอบข้อ3 ER ซึ่งข้อนี้มันเป็น ER แบบขรุขระแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่งไปแพ็คที่กอนจิ แล้วก็เติมน้ำตาลที่กอนจิแล้วก็ส่งไปเป็นไกลโคโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์ ตอบข้อ3ข้อ6เมื่อเปรียบเทียบไวรัสแบคทีเรียไฮดราเซลล์รากหอมเซลล์บุข้างแก้วข้างแก้ม ข้างแก้ม ข้อใดถูกต้อง ในนี้เนี่ยมีตัวหนึ่งที่ไม่มีเซลล์ ตอบ ไวรัสไม่มีเซลล์ไวรัสไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ไวรัสไม่มีเซลล์ ไวรัสไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเพราะย้ำแล้วนะการจะเป็นสิ่งมีชีวิตต้องมีเซลล์นะคะซึ่งไวรัสเขาไม่มีเซลล์โครงสร้างของเขาเป็นสารพันธุกรรม แล้วก็หุ้มด้วยโปรตีนจบ นะไม่มีองค์ประกอบของความเป็นเซลล์ แบคทีเรียก็เป็นเซลล์ละเป็น prokaryotic cell เนาะไฮดราเซลล์รากหอมเซลล์เยื่อบุข้างแก้มเป็น ยูคาริโอตแล้วเนาะอันนี้เป็นยูคาริโอต อันนี้เป็นโปรคาริโอต ส่วนอันนี้ไม่ใช่เซลล์นะคะไวรัสไม่ใช่เซลล์เนาะ ไม่ใช่เซลล์ก็คือไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เขาบอกว่าเปรียบเทียบ1 2 3 4 5อย่างเนี้ยอันไหนถูก keyword กอไก่ได้ด้วยตัวเอง ตัวไหนที่ไม่สามารถอยู่ๆจะเพิ่มเซลล์ได้ ไวรัสจะเพิ่มได้ก็ต่อเมื่ออยู่ใน เก่งมากจะเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อต้องเข้าไปในเซลล์ร่างกายเราอะไรเงี้ยหรือ host อื่นๆก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าได้ด้วยตัวเองไม่ใช่นะคะ แบคทีเรียและเซลล์รากหอมแบคทีเรียเป็นตัวแทนของโปรคาริโอต เซลล์รากหอมเป็นตัวแทนของเซลล์ ยูคาริโอตแล้วก็เป็นเซลล์พืช พบผนังเซลล์ถ้าพูดถึงตรงนี้ถูกเพราะแบคทีเรียก็มีผนังเซลล์ ต่อมาเขาบอกว่ามีองค์ประกอบเหมือนกันเหมือนไหม ไม่เหมือนเซลล์พืชเนี่ยผนังเซลล์ทำจาก เซลล์อะไร ลูโลสเก่งมากเซลลูโลสแต่แบคทีเรียทำมาจาก เปปติ <laughs> เปปติโดไกแคน ไม่เป็นไรเด็กๆม.4 อยู่ม.6 ก็ยังเหมือนเดิม <laughs> ม.6 ก็ยังตอบไม่ได้อ้าว เปปติโดไกแคน เพราะฉะนั้นองค์ประกอบเหมือนกันได้ไหม
ไม่ได้
จะมาเป็นแบคทีเรียเหมือนกันไม่ได้ ทั้งหมดจัดเป็นเซลล์
ไม่เป็นเพราะ
ไม่เป็นเพิ่งบอกว่าไวรัส ไม่ใช่เซลล์ เพราะฉะนั้นข้อ3ผิด ไม่ใช่ทั้งหมดต้องบอกว่ายกเว้นไวรัส ไฮดราเซลล์หอมเซลล์บุข้างแก้วทั้งหมดข้างแก้มทั้งหมดพบนิวเคลียร์ nuclear membrane แปลเป็นไทยว่า เยื่อหุ้มนิวเคลียส พบเนาะพบเพราะมันยกเว้นแบคทีเรียที่เป็นโป membrane bounded organelles bound ก็คือเหมือนเป็นขอบเขตนักเรียนเหมือนคำว่า boundary อะนะก็คือเป็นมีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม อันนี้แปลว่าและมีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มมีไหม มีตอบข้อ4นะคะ อ่ะข้อต่อมา ข้อใดเป็นหน้าที่ของเยื่อหุ้มเซลล์ข้อแรกถูกต้องแสดงขอบเขตแล้วก็เป็นสิ่งขวางกั้นการผ่านเข้าออกนี่คือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเยื่อหุ้มเซลล์เลยคุณผ่านแบบนี้ค่ะคุณไปผ่านประตูโปรตีนค่ะ คุณไปผ่านฟอสโฟลิพิดนะคะ ต่อมากั้นแยกส่วนต่างๆภายในเซลล์ให้เป็นสัดส่วนก็เพราะว่าเคยบอกแล้วว่าเยื่อหุ้มเซลล์ก็คือเยื่อหุ้มประเภทเดียวกับ ออร์แกเนลต่างๆคำว่ากั้นแยกส่วนต่างๆภายในเซลล์ให้เป็นสัดส่วนแยกออกจากกันเนี่ยมันหมายถึงว่าเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยไปเป็นเยื่อหุ้มออร์แกเนลต่างๆเลยทำให้มีเป็นสัดเป็นส่วนว่านี่คือออร์แกเนลนี้นะนี่คือออร์แกเนลนี้นะเพราะมันทำมาจากเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ B ถูกต้อง เป็นทางผ่านและควบคุมการผ่านเข้าออกของสารอ่ะถูกต้องนะคะ รับส่งสัญญาณจากภายนอกเซลล์อันนี้ไม่ใช่หน้าที่โดยตรงของเยื่อหุ้มเซลล์นะมันเป็นหน้าที่ของไกลโคอะไร ไกลโคโปรตีน จำได้ไหมไกลโคโปรตีนที่เหมือนเสาสัญญาณอะ แต่มันปักอยู่ตรงเยื่อหุ้มเซลล์นะแต่ข้อนี้เขาถามหน้าที่ของเยื่อหุ้มเซลล์แต่นี้มันเป็นไกลโคโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์อีกทีหนึ่ง เป็นช่องทางติดต่อกับเซลล์ข้างเคียง ช่องติดต่ออ่ะคือ gap junction กับ plasmodesmata ช่องนั้นอยู่ตรงผนังเซลล์ค่ะไม่ได้อยู่ตรงเยื่อหุ้มเซลล์ สองข้อเมื่อกี้ที่เรียนไปมีคำว่า gap junction กับ plasmodesmata ที่จริงช่องมีอีกเยอะนะแต่ว่าอันนี้เอาเฉพาะของที่เน้นๆนะ อยู่ตรงผนังเซลล์ค่ะ แต่ว่า gap junction เนี่ยของสัตว์อยู่ตรงเยื่อหุ้มเซลล์แต่ข้อนี้ใช้คำว่าช่องทางติดต่อกับเซลล์ข้างเคียงต้องหมายถึงทั้ง2ตัวซึ่ง plasmodesmata มันผิดมันอยู่ตรงผนังเซลล์ ถูกแค่ gap junction ที่อยู่ตรงเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์สัตว์นะคะข้อนี้ตอบข้อ1ค่ะ ข้อ D เป็นการทำงานของส่วนใดของเยื่อหุ้มเซลล์ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลย ไกลโคโปรตีนตอบข้อ4เซลล์ชนิดใดไม่พบการสื่อสารแบบ gap junction ปรากฏว่าเป็นเซลล์สัตว์หมดเลย เพราะข้อนี้เป็นข้อสอบ9วิชาสามัญแต่ข้อนี้จะไม่ออกอีกแล้วนะเพราะนอกหลักสูตร ข้อนี้ถือว่านอกหลักสูตรเด็กอะรู้แค่ gap junction พบในเซลล์สัตว์นี่คือองค์ความรู้ที่พอดีแล้วแต่อันเนี้ยถามลึกนะ มันมียกเว้นด้วยเซลล์กระดูกอ่อนค่ะไม่มี gap junction เซลล์ประสาทเนี่ยโคตรจะพบเยอะเลยล่ะ gap junction เนี่ยนะคะ เอาพูดผิดเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจค่ะที่พบ gap junction เยอะๆนะคะ gap junction นะ ต่อมา ข้อ10โครงสร้างใดพบในนิวโทรฟิลได้มากกว่าพลาสมาเซลล์ข้อนี้คิดว่าออกระดับโรงเรียนแน่นอนแล้วก็อาจจะไปถึงข้อสอบเข้า บ้าง ไม่ถามตรงๆข้อนี้เป็นการ ผสมสองเนื้อหาทายซิบทไหน เรารู้ละเรื่องเซลล์หนึ่งละ ทายซิว่ารวมกับบทไหนอีก สองตัวนี้คือชื่อเม็ดเลือดขาว มันคือชื่อเม็ดเลือดขาว คือเดี๋ยวหนูอ่ะจะได้เรียนว่าทหารชื่ออะไรอะไรอะไรทำอะไร อย่างเช่น ประยุทธ์อย่างเงี้ยทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็มีเม็ดเลือดขาวบางอย่างทำหน้าที่เป็นบอสอย่างเดียว แบบมึงทำนี่นะไปทำนี่นะทำนี่นี่นี่สั่งอย่างเดียว สั่งอย่างเดียวตัวเองก็ไม่ทำอะไรสั่งอย่างเดียวมีอยู่จริงซึ่งเวลาแบบติดบางเชื้อโรคก็จะไปทำลายตรงนี้เลยเพราะว่าพอทำลายหัวหน้าที่คอยสั่งเม็ดเลือดขาวชนิดอื่นก็ทำงานไม่เป็นอย่างเช่น ติดเชื้อ HIV ดังนั้นระบบภูมิคุ้มกันจะล่มหมดเลยเด็กๆเพราะมันไปทำลายตรงบอสเลย เก่งไหม เก่งมากนะคะแต่ตอนนี้เขาก็มียาแล้วนะมียาต้านสามารถใช้ชีวิตไปจนกว่าจะแบบสิ้นชีพไปตามปกติได้เลยนะคะมียาต้านไวรัสอยู่เนาะอ่ะโอเคย้อนกลับมาตรงนี้นี่คือ ทหาร นะนี่คือชื่อทหารของเรา neutrophil เนี่ยเป็นทหารเกณฑ์ เยอะไหมทหารเกณฑ์ เยอะ อาจจะสู้ไม่ค่อยเก่งแต่เน้นเยอะไว้ก่อนดังนั้นถ้าสมมุติหนูเกิดบาดแผลจืด ตัวเนี้ยมาก่อนเลยมาถึงก็มากินงำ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 กินเชื้อโรคสู้กับเชื้อโรคตายอยู่ตรงนั้นตายทับตายถมกับเชื้อโรคกลายเป็น หนอง เพราะฉะนั้นได้รู้เลยหนองเนี่ยเราต้องสดุดีหนองเรา นี่คือจุดที่พระเอกของเรามาต่อสู้กับเชื้อโรคนะ นั่นแหละคือซากของพวกเม็ดเลือดขาวซากเชื้อโรคเนาะมันก็จะอยู่รวมๆกันอ่ะ นิวโทรฟิลเป็นชื่อเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะคะซึ่งมันจะต้องมีการกินเชื้อโรคเข้าไป กินเสร็จต้องย่อยเชื้อโรคถูกไหม ดังนั้นมันต้องมีออร์แกเนลอะไร ไลโซโซมต้องมีไลโซโซม เพราะมันใช้วิธีการกินเชื้อโรคเข้าไปแล้วก็ย่อยเชื้อโรค get ไหม เพราะฉะนั้นข้อสอบข้อนี้เป็นการรวมกันระหว่างบทเซลล์กับบทระบบภูมิคุ้มกัน สนุกระบบภูมิคุ้มกันเธอจะได้รู้ว่า อ้าวทำไมเป็นสิวมันต้องบวมต้องแดงต้องร้อน ใช่ไหมทำไมไม่เขียวม่วงเหลืองแสดแดง <laughs> สายลุง พลาสมาเซลล์พลาสมาเซลล์อันนี้ก็เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง นะแต่ว่าตัวนี้จะสร้าง สิ่งที่หนูไปฉีดวัคซีนกัน ภูมิคุ้มกันก็คือสร้างแอนติบอดีขึ้นมาตัวนี้ทำหน้าที่สร้างแอนติบอดี การต่อสู้กับเชื้อโรคไม่เหมือนกันบางคนเน้น สวบหัวเชื้อโรคกินมันเข้าไป แต่พลาสมาเซลล์สร้างแอนติบอดีแอนติบอดีทำมาจากโปรตีน ดังนั้นมันน่าจะมีออร์แกเนลอะไรเยอะในพลาสมาเซลล์ ไลโบโซมก็ได้แต่ถ้าจะให้ชัดๆเลยมันเป็นการสร้างโปรตีนออกนอกเซลล์มันควรจะต้องเป็น R E R ก็คือไลโบโซมที่เกาะบน RER เพราะว่ามันต้องขับแอนติบอดีออกจากตัวมันเพื่อไปจับกับเชื้อโรคต้องใช้ไลโบโซมที่เกาะอยู่ที่ ER ก็คือ RER นั่นแหละ นะคะ ข้อนี้ตอบอะไร เขาบอกว่าโครงสร้างไหนพบในนิวโทรฟิลมากกว่าพลาสมาเซลล์ ไลโซโซมเพราะมันใช้การกินเชื้อโรคแล้วก็มาย่อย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 ข้างในตัวมันต้องใช้ไลโซโซมต่อมาโครงสร้างใดของเซลล์ไม่มีโปรตีนทูบูลินเป็นองค์ประกอบหนูจำทูบูลินได้ไหมทูบูลินเป็นองค์ประกอบของไซโทสเกเลตันที่มีชื่อว่าไมโคร ทิวบูถูกต้อง ไมโครทิวบูเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถามตรงๆเลยข้อไหนไม่เกี่ยวข้องกับไมโครทิวบู ข้อนี้ตอบข้อ 2ข้อนี้ความจำ100% ความจำ 100% นะ เพราะว่าไมโครวิไลเนี่ยองค์ประกอบข้างในเป็นไมโครฟิลาเมนต์นะคะเสียงดูเงียบๆนะ ไมโครฟิลาเมนต์นะคะ ที่เหลือใช้ไมโครทิวบูลหมดเลย12ในการศึกษาเกี่ยวกับการกำเนิดสิ่งมีชีวิตข้อใดคือสมมติฐาน เอ๊ะทำไมข้อสมมติฐานโผล่มาตรงนี้ เหมือนจบไปแล้วนะ เขาถามสมมุติฐานอ่ะปรับอารมณ์ไม่ทันเลย สมมุติฐานก็คือสิ่งที่คาดการ สิ่งที่คาดการ ว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ ถูกผิดไม่รู้คาดการไว้ก่อนใช่ไหม ข้อไหนล่ะเป็นสมมุติฐาน ต้องไม่ใช่การลงข้อสรุปเลยนะ เนี่ยอย่างเช่นข้อนี้สรุปว่าใช่สมมุติฐานไหม เนี่ยตุ๊ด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 สรุปว่าอ้าวก็ไม่ต้องตั้งแล้วไหมอันนี้สรุปไปแล้วเนี่ยผิดอันนี้ผิดแบบตะโกนเลย นักวิทยาศาสตร์ไม่พบจุลินทรีย์เกิดขึ้นเห็นสังเกตไหมมันใช้การสังเกตอะ ไม่พบดูแล้วไม่เจอหลังผ่านความร้อนนี่มันคือผลการทดลองผลการทดลองคือเห็นอะไรเขียนอันนั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีคำว่าสมมุติฐานข้อ1คือผลการทดลอง ข้อ3คือสรุปผล ข้อ3เป็นสรุปผลไปแล้ว ข้อ2บอกว่านักวิทยาศาสตร์ไม่เคยพบ นักวิทยาศาสตร์ไม่เคยพบเลยว่าจุลินทรีย์เกิดจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีจุลินทรีย์มาก่อน เป็นข้อมูลเหมือนเราไปอ่านไป search มันคือ Data ข้อนี้คือ Data หรือข้อมูล เหลือ4กับ5 4อันเนี้ยมันเป็นการตั้งสมมติฐานว่าสิ่งมีชีวิตเกิดจากสิ่งมีชีวิตเท่านั้นพออ่านอย่างนี้ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเราจะทำการทดลองยังไงเราอาจจะมีสิ่งมีชีวิตขึ้นมาแล้วดูซิว่ามันมีสิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้นมาไหมเช่นสมมติเลี้ยงแบคทีเรียอย่างเงี้ยมีแบคทีเรียเพิ่มขึ้นมาไหมก็สามารถทดลองได้ นะคะ ข้อ5คืออะไร ปัญญาหรือปัญหา นะในขั้นตอนวิทยาศาสตร์นะก็คือต้องมีสังเกตปุ๊บสงสัยไง ใช่ไหม อ่ะต่อมาข้อใดเรียงลำดับจากเล็กไปใหญ่ได้ถูกต้องอาจจะออกของโรงเรียนนะอันเนี้ยอย่างน้อยๆจำให้ได้ไรโบโซมคือออร์แกเนลที่มีขนาดเล็กที่สุด มันไม่ควรจะอยู่ใหญ่ที่สุดแบบข้อ1กับข้อ2ผิด
อ่ะ
อ๋อหลายคนงงเครื่องหมาย อ่ะข้อนี้ไม่ได้ใช้แค่เรื่องเซลล์ใช้เรื่องเคมีที่เป็นพื้นฐานด้วยโปรตีนกับกรดอะมิโนอะไรใหญ่
โปรตีน
โปรตีนใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นตอบข้อ
สี่อ่ะ
ว่าอ๋อจะผิดเพราะไอ้เครื่องหมายงงไอ้เครื่องหมายไอ้ทวนอีกหนึ่งรอบจำได้ไหมครูชอบยกตัวอย่างอีสายแมสอันนี้คือโปรตีนก็คือสายแมสทั้งเส้น ลูกปัดแต่ละเม็ดนะคะก็คือเป็นกรดอะมิโนต่อกันเป็น โปรตีนหรือโพลีเปปไทด์ก็ได้นะถ้าทำตามนี้ได้ทุกข้อ ก็น่าจะทำข้อสอบได้สัก 80% เพราะมันมีแบบแนววิเคราะห์มากกว่านี้ขึ้นมาอีกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอน part สุดท้ายหลังจบนะ